สภากรุงเทพมหานครแถลงผลงานไตรมาสแรก 30 สก.ทุ่มเทเพื่อชาวกรุงเทพพร้อมเปิดกว้างรับฟังทุกฝ่ายแก้ปัญหาร่วมกัน วันนี้ร้อยตำรวจตรีเกรียงศักดิ์ โลหะชาละประธานสภากรุงเทพมหานครนำคณะสมาชิกสภากรุงเทพมหานครแถลงข่าวผลการปฏิบัติหน้าที่ของสภากรุงเทพมหานครณ ห้องเจ้าพระยาศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ประธานสภากรุงเทพมหานครกล่าวว่าจากกรณีอดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานครได้ยื่นหนังสือขอรักษาการในตำแหน่งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนั้น ขอชี้แจงว่าบทบาทหน้าที่ของสมาชิกสภากรุงเทพมหานครที่มาจากการคัดเลือกและแต่งตั้งว่าไม่อยากให้แตกต่างจากสมาชิกสภากรุงเทพมหานครที่มาจากการเลือกตั้งแต่เป้าหมายของการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนและการร่วมพัฒนากรุงเทพมหานครนั้นไม่แตกต่างกันโดยสมาชิกสภากรุงเทพมหานครชุดนี้ทุกคนซึ่งล้วนเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆจะปฏิบัติงานตามกรอบอำนาจหน้าที่ที่มีอยู่อย่างเต็มความสามารถเพื่อประชาชนและกรุงเทพมหานครรวมทั้งเปิดกว้างพร้อมรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายเพื่อร่วมกันทำงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดนอกจากนี้ทางสภากรุงเทพมหานครยังได้เปิดตู้ปน5555 สาขาราชดำเนินรหัส 10200 เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะและรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนเพื่อนำข้อมูลมาประชุมกับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาต่อไป ทีมข่าวสภากรุงเทพมหานครกองประชาสัมพันธ์รายงาน